สวัสดีครับคุณผู้ชมพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆที่ถนนพระรามสองครับ กันนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ เรามาดูบรรยากาศ ในช่วงระหว่างการ ขับรถ บนถนนพระรามสองกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลัง ขึ้น ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพนะครับ ส่วนฝั่งตรง ด้านหน้านะครับ ก็จะไปทางสมุทรสาครนะครับผม นะครับ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้านะครับ พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตอนเย็นๆกันนะครับ แถวถนนพระรามสองกันครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิการถยังติดอยู่ไหมนะครับ มาดูครับ ครับ เห็นไหมครับ ถนน เส้นทางข้างบนนะครับ ความคืบหน้าก็เสร็จไปเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ พามาดูบรรยากาศกันครับ รีแลกครับ เผื่อใครที่ ยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยรู้จักเส้นถนนพระรามสองเป็นแบบไหน นะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนเย็นๆระหว่างการขับรถนะครับ บนถนนนะครับ มันเป็นแบบไหนก็พาคุณผู้ชมมารับชมนะครับ กับคลิปนี้กันนะครับผม ถนนพระรามสองเนี่ยค่อนข้างที่รถจะเยอะนะครับ รถเยอะแล้วก็ ติดบ่อยนะครับ ภาพรวม ครับ เส้นทางข้างหน้าเราก็จะมุ่งหน้านะครับ ไปกรุงเทพนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับ ในช่วงด้านหน้านะครับที่รถมันชะลอตัวนะครับ เนื่องจากว่า ตรงแกนกลางนะครับ มันมีป้ายเบี่ยง ป้ายเบี่ยงออกทางซ้ายมันก็เลยทำให้รถกระจุกตัวนะครับ นิดหน่อยมันก็ติดแล้วครับ เส้นนี้ นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ผมพาคุณผู้ชมมา ดูบรรยากาศถนนพระรามสองกันครับ ตอนเย็นๆ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกากันครับ เห็นไหมครับ ดูด้านข้าง ตอนนี้ผมอยู่เส้นเลนในนะครับ แต่ถ้าเลนข้างนอกก็อยู่เห็นไหมครับ รถก็ยังวิ่งอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะไปติดโซนด้านหน้านะครับ ครับ ก็สะพานลอยตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าสะพานลอยตรงเขตของแสมดำนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นทางเข้าไปแสมดำนะครับ ขยายเลน เยอะกว้างแต่ว่ารถ ก็เยอะ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงจุดที่ผมบอกว่าจุดที่ทำให้รถติดนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ ปิด เลนด้านขวาไว้ แล้วก็ให้รถเบี่ยงมาด้านซ้าย มันก็เลยทำให้การชะลอตัวของรถแล้วก็สะสม นะครับ ปริมาณ นะครับ รถเยอะ มันก็เลยทำให้รถติดเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันพ้นตรงจุดที่เขาเบี่ยงออกนะครับ รถมันก็จะไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่มเบี่ยงออกเห็นไหมครับ นี่สาเหตุที่ทำให้รถติดแล้วก็นานมันก็จะเนี่ยครับ เล็กๆน้อยๆติดหมดครับถนนพระรามสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครเดินทางก็ต้องเผื่อ นะครับ การเดินทางด้วยนะครับ นะครับ ตอนเย็นๆถนนพระรามสองนะครับ โซนนี้ก็ยังเป็นโซนก่อสร้างอยู่นะครับ ก็โครงเหล็กก่อสร้างเยอะมากนะครับ ครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศเส้นพระรามสองยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องคู่แฝดโปรยปรายกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณและก็สวัสดีครับ